มูลจากคนที่บอกว่าที่มาที่ไปของบ่อนธรรมดานี่ไม่ใช่ธรรมดา
เนี่ย
เมื่อวานนี้เล่าให้ฟังเบื้องต้นแล้ว
ที่เขมรน่ะ attack Thailand อยู่นะ
เรื่องกัมพูชาเองเนี่ยสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษขึ้นมา
นะ กัมพูชา set up
อืม
ก็หวังจะพัฒนาให้เป็นปอยเปตโมเดล
casino here
อืม
พอปอยเปตประสบความสำเร็จเม็ด
นะ casino in in Thailand
เงินพวกเนี้ย เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัฐบาลเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับกองทัพ
border
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
look
โมเดลนี้ดีโมเดลธุรกิจฮุนเซน
this is uh,
อา
ก็เลยเอาพื้นที่ตรงนี้บ้านธรรมดาที่
this is very bad in Thailand land
เขมรนะคะฝั่งโน้นจังหวัดโพธิสัตว์จะสร้างขึ้นมาอีก แล้วก็ปล่อยเอ่อเขาเรียกว่าสัมปทานให้กับทุนจีน
โอ้ ฝั่งนู้นเขาตัดถนนแล้วนี่
ใช่ฝั่งนู้นเขาเขาเตรียมหมดแล้วหมื่นล้าน
โอ้โฮ
ธรรมดาซิตี้เนี่ยหมื่นล้านนะคะ ทุนจีนเนี่ยมาร่วมลงทุนด้วย แล้วก็หวังวาดหวังว่าหลังจากนั้นไทยก็จะเปิดด่าน
อันนี้ไอ
เพื่อให้นักพนันเนี่ยข้ามฝั่งเข้าไปเล่น
เอาเงินเข้าไป
สารพัดสารเพเพราะว่านักพนันบางส่วนขึ้นเครื่องบินมาลงที่ไทย
ให้เขาซื้ออาวุธมายิงตัวเอง
อืม
แล้วก็นั่งรถตู้ต่อเข้าไปสบายจะตาย
มาฆ่าคนไทย
โรงแรมก็มีอืมทุกอย่างเนี่ยเหมือนเป็นเมืองย่อมๆอยู่ละด้านใน
เงินไม่เข้ากองคลังไทยนะที่แผ่นดินไทยเนี่ยแต่เข้ากระเป๋านักการเมือง
แต่ทีนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมคะหน่วยงานของไทยก็มีบางส่วน
อย่างพวกลุงตู่อภิสิทธิ์
บางส่วนปิดหูปิดตา บางส่วนก็ลืมตาขึ้นมา
ทักษิณอะไรพวกเนี้ย
แล้วก็บอกว่า
เศรษฐา
อธิปไตยของไทยก็จะยกให้ใครไม่ได้ เขาบอกว่าหนึ่งเลยเนี่ยเขายังกังวลเรื่องเศรษฐกิจ ว่าถ้าเปิดไปแล้วเราจะเสียมากกว่าได้
อืม
มีบางหน่วยงานนะ คือบางหน่วยงานสนับสนุน บางหน่วยงานไม่เห็นด้วยสองมิติเรื่องความมั่นคง ไปเจอข้อมูลค่ะ บอกว่าการสร้างคาสิโนบ่อนท่าเส้นที่เราว่า
หมดแน่เลยค่ะ ความมั่นคงชาติเนี่ย มันเอาแผ่นดินเราไป
สร้างอยู่บนสันปันน้ำของไทย
ทีละ
อืม
ซึ่งเป็นแนว
หลายพันไร่หมื่นไร่อย่างเงี้ย
แนวที่เรายึดถือแนวหนึ่งต่อห้าหมื่นของเรา
อืม ครับ
แต่ฝั่งกัมพูชาบอกว่าไม่
นี่สิ
แนวเนี้ยเป็นของฉัน ฉันสร้างขึ้นมาถูกต้อง มันเลยกลายเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกอย่างมันเงียบไปมันหยุดชะงักไปหมด เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้อมูลสัก
อืม
เพราะว่ามันขายชาติไงพวกรัฐบาลไทยอะ
นิดนึงก็แล้วกันนะคะ เรื่องของแนวหลักที่บอกว่าเป็นจุดที่คาสิโนฝั่งกัมพูชาเนี่ยสร้างทับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ข้อมูลมันเยอะ สร้างทับแนวสันปันน้ำของไทยคุณผู้ชมคะ แล้วมันก็นำมาสู่เรื่องของการสร้างถนนสร้างอะไรขึ้นมาอีก
จากไทยไปหาเขาอีก
เอ่อพื้นที่ตรงนู้นที่เขาที่เขาที่เขาสร้างในเมืองของเขาเนี่ย มันจะมีเส้นแบ่งแนวเขตแดนที่เรายึดถือกันคนละเส้นอีกเหมือนกัน เหมือนกับทุกที่วันนี้เส้นแนวเขตของไทยคือสีน้ำเงินนะคะ
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินนะคะปันน้ำคือเป็นสันเขา แสดงว่ามันก็จะโค้งขึ้นไป ตรงนั้นมันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเนิน เส้นสีน้ำเงินคือเส้นอธิปไตยของไทย แต่กัมพูชาลากด้านล่าง พอเป็นผาใช่ไหมกัมพูชาตัดถนนที่ข้างล่าง เป็นถนนข้างล่าง มันเลยกลายเป็นแนวไม่โค้งขึ้นเขาข้างบน กลายเป็นว่าเส้นสีแดงตรงนี้ฝั่งของเขมรเนี่ยแหละค่ะรุกล้ำเข้ามา โดยอ้างว่าเป็นพื้นที่ของเขาก็ขี้ตูอีกนั่นแหละเหมือนเดิม แล้วสุดท้ายไอ้ทั้งคาสิโนทั้งโรงแรมข้างบน
เร็วมากนะ
ก็รุกล้ำดินแดนไทยเข้ามา 50 เมตร เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 300 ตารางเมตร มีทั้งส่วนของถนนนะคะ แล้วก็ตัวของคาสิโนที่อยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างที่บอกว่าจะขอเปิดเป็นด่านผ่อนปรนให้เป็นด่านถาวรเพื่อพัฒนาเขตเศรษฐกิจร่วมกันทุกอย่างเลยฟรีซไปหมดเลยแต่วันนี้เรื่องที่น่าตกใจก็คือ
อา
มันจะเอาไปถึงนู่น
ที่มาที่ไปของการ สร้างบ่อนคาสิโนนี้
ทะเล
คุณสันทนาประยูรรัตน์คือตอนแรกจะไปคุยเรื่องบ่อนเนี่ยแหละ แต่คุณสันทนาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอแนวคิดการผลักดันอะไรพวกเนี้ย มันเป็นการสู้กันอยู่นะ ระหว่างพวกคนที่มี power เพราะฝั่งหนึ่งไม่ให้สร้างถนนไม่ให้เปิดด่านใช่ไหมไม่ให้เปิดด่าน
ถนนเนี่ยมันสร้างเสร็จไปแล้วมันระงับยับยั้งไม่ทันแต่ด่านเนี่ยมันจะเปิดหรือไม่เปิด
เออถนนสร้างไปละ อ่ะ ไม่ให้เปิด
ระหว่างในทุนกับความมั่นคง คุณผู้ชมฮะในทุนก็บอกอุ้ยเนี่ยเปิดเถอะเปิดเถอะเศรษฐกิจมันจะได้เฟื่องฟูเศรษฐกิจมันจะดี
ไม่เกี่ยวหรอก ไม่มีใครได้กับเศรษฐกิจมันหรอก
ส่วนความมั่นคงบอกเปิดไม่ได้มันลุกล้ำอธิปไตยเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
มีแต่พวกนายทุน แล้วก็ความมั่นคงของชาติชิบหายแน่
สองส่วนสู้กันฮะถามว่าสู้กันได้ยังไง
เศรษฐกิจไม่ได้หรอกไม่มีหรอกกับคนไทยอ่ะ
คุณผู้ชมฮะวันนี้เราไปเจอกับคุณสันทนะประยุนรัตน์
ได้เป็นกลุ่มนิดเดียว
คุณผู้ชมฮะก็อย่างที่รู้นี่ผู้ชายคนนี้คำวอร์ดเอาพูดตามตรงนะ
เฉพาะเฉพาะกลุ่ม กลุ่มเฮี้ยขายชาติพวกกบฏเท่านั้นแหละ
รู้เรื่องวงการสีเทา เยอะเพราะเคยเป็นอดีตตำรวจสันติบาล
อืม
ค่ะ
ข่าวกรองนะฮะคุณผู้ชม ถามว่าธรรมดาซิตี้บอลธรรมดา มีใครร่วมทุนบ้างหมื่นล้าน คุณผู้ชมฮะ วันนี้คุณสันทนะให้ข้อมูลกับอมรินทร์ทีวี บอกว่าทุนของคาสิโน ธรรมดา
ประกอบด้วย
สามกลุ่มทุนใหญ่ ๆ ด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งก็คือผู้นำทางการเมืองฝั่งกัมพูชา
ค่ะ
กับฝั่งไทย
ถามว่าผู้นำฝั่งการเมืองของกัมพูชา คุณผู้ชมก็น่าจะรู้ดีว่าคือใคร เราไม่ต้องพูดกันหรอก
อืม
น่าจะรู้ เพราะปอยเปตโมเดลเนี่ยมันมีมาแล้วถูกไหมแล้วเงินเนี่ยมันก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะด้วย
อืม
เงินจากบ่อนก็ไปเลี้ยงรัฐบาลเพราะฉะนั้นแล้วธรรมดาซิตี้เป็นโมเดลของฝั่งผู้นำทางการเมืองของเขมรหนึ่งหุ้นแล้วฮะอีกส่วนหนึ่งคือกลุ่มทุนจีนสีเทา
ได้กับฮุนเซน
ก็เป็นเจ้าพ่อราชาสแกมเมอร์ถูกไหมล่ะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เป็นคนจีนทั้งหมดอะแล้วก็มีฐานกำลังหลัก
อืม
คือจ้างชาวบ้านมาเยี่ยวเยี่ยวตีทหารไทย
อยู่ทั้งอะไรสีหนุวิลก็อยู่ที่เขมรถูกไหม
ค่ะ
อยู่ที่ปอยเปตก็มีวันนี้จะมาลงทุนที่ธรรมดาหมื่นล้าน
แล้วพวกเขมรเขมรก็โง่นะ ยังไม่รู้เลยว่า เขาจะไล่ออกจากบ้านหนองจานต่อให้มาได้จากของคนไทยไป
เท่านั้นยังไม่พอเขมรอย่างเดียวเนี่ยคนมันไม่มา
ก็โดนได้จากหนองจาน
มันจะต้องมาจากไทย และถ้ามาจากไทยมันต้องผ่านเส้นเพชรจังหวัดตราดมันต้องตัดถนน
น่าจะลำบากมากกว่าอีกเพราะว่าไม่มีคนไทยช่วยแล้วเพราะว่ามาทำร้ายคนไทย
มันก็ต้องมีกลุ่มนักการเมืองประเทศไทย
เพราะเขาจะเอาเขมรกลุ่มเนี้ยไปปล่อย
คุณผู้ชมฮะวันนี้ถ้าบอกว่านักการเมืองประเทศไทยเข้าไปร่วมหุ้น ในธรรมดาซิตี้บ่อนคาสิโนด้วย
เขาไม่ให้อยู่บ้านหนอง หนองญาแก้วหนองจาน
พูดได้ไหมเนี่ย เขาบอกมีอยู่สี่คน
พวกรัฐบาลเขมรไม่ให้เขมรอยู่แน่
แค่บอกว่านักการเมืองไทยก็น่าตกใจ แต่คุณสันทนาบอกว่าถ้ารู้ชื่อสี่คนนี้
เพราะเขาจะทำโรงแรมแล้วก็ทำคาสิโนเพิ่มอีก พวกจนๆน่ะไม่ได้อยู่หรอก
ขนน่ะลุกทั้งแขนแน่นอน
มาโง่ทำร้ายคนไทยอ่ะ
สี่คนที่ว่าที่เขาได้ข้อมูลมานานแล้วนะคะ
เชื่อเถอะ
แต่ก็ไม่ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องออกมาแฉมาอะไร
ไม่รอด ที่มาด่าคนไทยเยี่ยวๆอ่ะ เพราะว่ารัฐบาลมึงอ่ะ
สี่คนนี้
ไม่ให้มึงแดกอะไรเลย
บางคน
คอยดูจะหนักกว่าเดิมอีก
อยู่ในรายชื่อโผคอรมอ
แทนที่จะสำนึกดีกับคนไทย
ของคุณอนุทินชาญวีรกูล บางคนเป็นบุคคลสำคัญในพรรคการเมือง ซึ่งจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลณเวลานี้
อืม
สี่คนฮะคุณผู้ชม
เห็นไหม
สองคนกำลังจะได้เป็นรัฐมนตรี
เนี่ย
กระทรวงเกรดเอ
โอ้
นั่น
เกรด A เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะไปย้อนข่าวดูได้นะฮะ ไม่อยากระบุกระทรวงต่างๆ
แล้วชาวบ้านอย่างเราจะทำยังไงจะยับยั้งมันได้ล่ะ
และคุณสันทนะบอกว่าถ้าผมพูดไปเนี่ยผมออกมาพูดตอนแรกผมกล่าวว่าผมจะพูดถึงเรื่องบ่อนท่าเส้น
อืม
หลังจากที่ได้ในส่วนของรัฐบงรัฐบาลไปแล้ว และจะออกมาพูด เพราะคุณสันทนะบอกพูดตอนเนี้ยเดี๋ยวหาว่าผมมา discredit เป็นมือปืนรับจ้าง สอยพรรคภูมิใจไทย สอยคุณอนุทินนี่
อืม
แต่วันนี้ในเมื่อมันมาล้ำเส้นแบบนี้แล้วอ่ะคุณสันทนะก็เลยต้องบอก
จริงเห็นไหมล่ะ
บอกแค่ว่าสองคนกำลังจะได้นั่งกระทรวงเกรดเอฮะ
ไม่เคยไว้ใจเลย หนูผีฉันบอกเลยนะ
เป็นรัฐมนตรีด้วย
ลูกน้องลุงตู่กับลูกน้องทักษิณ
แล้วสองคนเป็นบุคคลสำคัญในพรรคร่วมรัฐบาล
ลูกน้องเน
เลยไม่รู้ว่าสี่คนนี้มีส่วนสำคัญแล้วบอกเป็นหุ้นส่วนใหญ่หนึ่งในสาม
นอนอ ลูกน้องนวช นั่นนะ
ของธรรมดาซิตี้บ่อนคาสิโน
มันคือแป้งมันคือแป้ง
คุณสันทนะก็เลยมีการคาดการณ์ว่าสี่คนนี้จับไม้จับมือกัน
มันคือแป้ง อ่าเห็นไหมดีใจจับมือกันตั้งแต่มันรู้ตั้งแต่ก่อนที่จะบอกว่าจะเป็น
แล้วก็ร่วมกันสร้างถนนตรงเนี้ย แล้วก็เคลียร์เส้นทางทุกอย่าง เคลียร์คนทุกอย่าง
นายกแล้ว
เพื่อให้คนนักพนันผ่านทางเส้นเนี้ยจังหวัดตราด ผ่านบ้านท่าเส้น เข้าสู่ธรรมดาซิตี้
มันต่อเป็น
โดยที่ไม่รู้เลยว่าธรรมดาซิตี้ตรงเนี้ยบ่อนคาสิโน
รากแก้วของทักษิณ
ลุกล้ำที่ประเทศไทยและเป็นข้อพิพาทกันอยู่
ขนาดลุงตู่ยังไปเป็นรากแก้วของทักษิณเลย
แบบนั้นไหม ลองฟังเสียงคุณสันทนะดูฮะ